ขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลครั้งมโหฬารงานบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวัดบ้านดู่ พระครูอุดมโชติคุณ ณ วัดบ้านดู่ ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ 2 มีนาคมนี้ ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย เต็มเวที จ่าส่ง ร็อคออนซอน
ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเขียดก็บ่ได้ซีเรียส ปิ้งนกปิ้งกา
จัดมาเต็มวงชุดใหญ่ หางเครื่องสวยงามตระการตา เครื่องเสียงกระหึ่มเร้าใจ น้องใหม่เมืองชุมแพ
ลูกพ่อแหล่รักแน่รักจริง เป็นหญิงใจเดียวใจเดียว
เอม อภัสรา
แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหม ใช่ไหม ในใจคุณคิด
สาธิต ทองจันทร์
นี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน ใจอ้ายเหมือนถูกประหาร
สมจิต บ่อทอง
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
น้องนุ้ย นิราพร ฟ้าหงส์เหิน พร้อมด้วยยายสอน จรสินแลนด์ ขุนแผนแสนสถาน ผู้สาวผมจุก เปิ้ลเดชา และศิลปินรับเชิญอีกคับคั่ง
ลอยบัวมามัวนาหาร
บัตรการกุศล 100 บาท หางบัตรแจกวัวห้าตัวหน้าเวที เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น งานนี้ชมดื่มกินฟรีตลอดทั้งวัน ห้ามพลาดเที่ยวงานบุญใหญ่ ชมคอนเสิร์ตสุดอลังการ วันที่ 2 มีนาคมนี้ ณ วัดบ้านดู่ ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จ่าส่ง ร็อคออนซอน จัดใหญ่รับประกันมันตลอดทั้งวัน
นี่ครับ ซื้อมาเรียบร้อยครับ ซื้อไปจับฉลากครับ งานพระเดชพระคุณหลวงพ่ออายุวัฒนมงคลนะครับนี่ ซื้อมาครับ มีแต่โตงามครับนี่ ครับพี่น้อง ให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เอ้า ท่าน สปต สวัสดีครับผม ได้ตัวงัวห้าตัวแม่นบ่ ได้ห้าตัว เอาบุญเอาทานนำครับ สามตัว
สามนั่นสอง ครบห้าตัวพอดี
เอาเรียบร้อยนะครับผม
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
นี่กำลังซื้องัวไปจกสลากเด้อนี่พี่น้อง งัวจกสลาก มีแต่ตัวงามๆ